สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟลพบุรี2นะครับผมแห่งใหม่ นะฮะ ที่ นะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่เขาว่ากัน ก็อันนี้ ใกล้เสร็จนะครับผมนะน่าจะมีการเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ช่างเชิงข้างบนไม่มีแล้วนะที่เห็น เป็นบรรยากาศอันนี้ก็ ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้ว ตามกำหนดเนี่ยเขาจะเปิดใช้ ปี 68 นะทุกคนนะ สถานีลพบุรี2ก็เป็นหลังคานะครับผมคุมชานชาลา นะฮะ ชั้นบนนะครับ ส่วนชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วห้องพักคอยผู้โดยสารนะฮะชั้นล่างก็จะเป็น นี่ ถนนแล้วก็ลานจอดรถฝั่งนี้นะฮะนี่มีการตีเส้น นะครับพร้อมนะฮะ ทางขึ้นเนี่ยจะเป็นบันไดนะครับผมแล้วก็มีลิฟต์นะครับมีลิฟต์ให้ขึ้นเหมือนรถไฟฟ้าเลย นี่นะฮะ ส่วนรถไฟเนี่ยที่จะมาวิ่งเนี่ยเห็นว่าจะมี รถเร็วรถด่วนแล้วก็รถด่วนพิเศษนะครับ ส่วนที่ลพบุรีเดิมนะฮะ ก็จะมีพวกรถธรรมดารถท้องถิ่นรถชานเมืองวิ่งนะครับ ก็ตามคำร้องเรียนของทาง ประชาชนนะฮะที่มี การได้รับผลกระทบในเรื่องตรงนี้นะครับเขาก็มีการ เปิดนะฮะว่าคำร้องกว่าเกือบ 2,000 รายการเลยนะ นี่นะครับ ในความยิ่งใหญ่ ส่วนพื้นที่โดยรอบอนาคตก็ให้เวลากับมันนะฮะว่าจะมี อะไรมีห้างมีปั๊มอะไรมาเปิดแถวๆนี้ไหมนะฮะว่ากันไปเนาะ สวยงาม ก็ทางนู้นจะเป็นทางเข้านะครับผมให้ รถของผู้โดยสารเนี่ยวิ่งเข้ามาทางนู้นนะฮะ ก็จะมีทั้งสองทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมมา รอบนี้นะฮะ ก็มีหลายคนกังวลว่า ทำไมถึงมาสร้างตรงนี้นู่นนี่นี่ กลายเป็นประเด็นต่างๆเนาะก็อย่างที่บอกแหละครับผมที่ลพบุรี ในตัวเมืองเนี่ยมันขยายไม่ได้นะฮะ มันขยายไม่ได้ก็อย่างที่ทุกคนทราบเลย มันมีแหล่งโบราณสถานอยู่อย่างพระปรางสามยอดเนาะ แล้วก็บ้านเรือนแถวนั้นอีก ทางรถไฟเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเป็นสถานีใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยจะไปตั้งอยู่ในเมืองยังไงใช่ไหมเขาก็ต้องเลี่ยงเมืองมาทำเลี่ยงเมืองมา เป็น 10-20 กิโลนะฮะ ในเส้นทางนี้ เพราะว่า ถ้าเราจะแบบดันทุลังจะไปสร้างในนู้นก็จะเป็นเหมือนอยุธยาเห็นไหมฮะ จนตอนนี้เนี่ยทางอยุธยาที่ว่าจะมีการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ก็คือยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับผมแล้วก็ยังไม่เซ็นสัญญาด้วย ปี 67 แล้วนะฮะ แต่เราก็มองกันในภาพรวมๆเนาะ ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับผมหมายเลข366นะฮะ ก็จะวิ่งลอดใต้สะพานทางนี้ ไปเลยนะครับผม ก็ทางรถไฟก็สร้างทับที่นี่ไปเลยนะฮะ นี่นะครับผมเป็นทางขึ้นนะฮะแล้วก็มีลิฟต์ตรงกลางนะครับ ภายในสถานีก็มี3ชั้น ก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีการเปิดไฟนะฮะเราก็ได้เห็นภาพจาก คนในพื้นที่ถ่ายก็สวยงามนะครับ สวยงาม อันนี้จะเป็นช่องจอดรถนะฮะ หลากหลายเลย